อ่ะแปด
นะครับ
มิถุนาเริ่มเนี่ยอาจจะเป็นวิชาการซะหน่อย เพราะว่าเป็นการสัมมนากลุ่มย่อย สิบสี่ กลุ่ม แล้วบ่ายมาก็รวมกลุ่มเป็นห้องใหญ่ และนิทรรศการละฮะยังไงบ้างเอ่ย
นิทรรศการนะฮะจะมีทั้งหมด ห้าสิบ บอร์ด
ครับ
เป็นบอร์ดของกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภาเนี่ยยี่สิบหก บอร์ด
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของคณะกรรมการต่างๆเนี่ยจะแสดงผลงาน
ฮะ
และจะมี คิว อาร์ Code ให้นะเพราะว่าลำพังบอร์ดเดียวเนี่ยบรรจุไม่หมดจะมี คิว อาร์ Code ให้ดูเนื้อหาสาระรายละเอียดเนี่ยเหมือนเป็นอีบุ๊กอยู่ในนั้น
อ๋อ อือฮึ
ฮะท่านก็สามารถ copy คิว อาร์ Code ไปได้หรืออะไรไป แผ่กันได้
คือสแกนปุ๊บเนี่ยจะเห็นรายละเอียดเลย
ครับ ก็อยู่ในนั้นหมดนะครับก็นิทรรศการ
ครับ
หลังจากนิทรรศการแล้วเราก็ยังมีสินค้านะฮะสินค้าที่กรรมการสามัญเราลงไปในพื้นที่ กรรมการติดตามเสนอแนะเร่งรัด การปฏิรูปประเทศลงพื้นที่
อือฮึ ฮะ
เราจะไปพบพี่น้องประชาชนเนี่ยเราเห็นเลยว่าโดยเฉพาะ ในยุทธศาสตร์ด้านที่สองด้านการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน
ครับ
ในกิจกรรมเศรษฐกิจฐานราก
อืม
ก็คือว่าพี่น้องประชาชนในชุมชนนั่นแหละ
ฮะ
นะครับได้เพิ่มพัฒนาตัวเองอย่างเช่น ปลูกข้าวแล้วเอาข้าวเนี่ยไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรที่มีมูลค่าเพิ่มเช่นข้าวอบข้าวกรอบข้าวตังอะไรยกตัวอย่างเนี่ย
อืม อือฮึฮะ
จนเป็นสินค้าที่ติดตลาด ได้รับอย.
อือฮึ
อย่างเงี้ยเราเชิญมาเลยให้มาเลยเปิดเปิดร้านขายขายได้สองวัน นะฮะ
อืม ฮะ
ที่อาคารชั้นสอง
ครับ
นะครับของอาคารวุฒิสภา
คือหมายความว่าคนนอกสามารถเข้าไป
คนนอกไปไป
ชมงานได้เลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยฮะอยากจะเชิญชวนเลยฮะ นอกจากไปชมบอร์ดแล้วไปซื้อสินค้าได้คือไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดนะฮะที่เอาสินค้าดีๆของดีๆ
อือฮึ ฮะ
นะครับในพื้นที่และโดยเฉพาะสินค้าผมดูแลหลากหลายนะฮะทั้งเรื่องของประเทศไทยเนี่ยที่เราลงไปพบเนี่ยเรื่องสมุนไพรนี่ก็เด่นนะฮะเด่นนะครับ
ครับ อืม ฮะ
ก็มีหลายตัวก็อยากจะเชิญชวนนะฮะมา
ครับ
มาร่วมแล้วก็ถึงแม้จะเข้าห้องประชุมไม่ได้เราก็จะมี ถ้าอยู่บ้านนะครับอยู่ไกลเดินทางลำบากก็ดูออนไลน์ไป
ช้อปปิ้งออนไลน์ได้ไหมอย่างเงี้ย
นะครับ
<chuckles> คุยยังฮะว่าพ่อพ่อค้าแม่ขายที่เอามาขายในงานเราเนี่ยเผื่อจะซื้อทางออนไลน์ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ละที่เดี๋ยวผมจะรับไป
อา
ให้ฮะติดติดติดฮะ
งั้นผมนำเสนอฮะเรียนนำเสนอ
ขอบคุณนะฮะขอบคุณคุณวิทยาศักดิ์ที่แนะนำนะฮะ
<chuckles> ฮะ ฮะ
ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าแต่ละร้านเนี่ยจะมีสถานที่ติดต่อ คิว อาร์ Code อะไร
อ๋อใช่ๆๆ
ให้ให้แต่ละเพราะว่าทางผู้สนใจทางออนไลน์ที่อยากจะตรงนี้สินค้าน่าสนใจ
ฮะ
ก็สนับสนุนได้แต่ถ้ามาซื้อมาหาในที่มาเยี่ยมชมวุฒิสภาอาคารรัฐสภาวันนั้นก็จะเปิดให้พี่น้องประชาชนมามาพบปะมาดูงานได้
อืม ฮะ
นะครับผมก็คิดว่าก็เป็นโอกาสนะฮะปกติ สถานที่อย่างนี้ถ้า
โอ้
ไม่มีงานอะไรก็ไม่ใช่เข้า
เขายากนะผมว่าฮะ
เข้าเข้าลำบากหน่อย
ฮะ
ครับ
ฮะแต่ทีนี้พอมีงานปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นในเรื่องของทั้งการรับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชน
ครับ
ทั้งให้พี่น้องประชาชนนั้นมีโอกาสนำผลงานต่างๆมาเสนอขาย
ครับ มาฮะ
มา ส่งให้สังคมรู้ซิว่าเราทำมาแล้วเป็นอย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งที่ตอนนี้ท่านบอกว่าบางทีบางเจ้าผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาและก็สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวนี้มันสะท้อนอย่างหนึ่งท่านสิงห์ศึกผมว่าคือว่า
ครับ
คนเนี่ยบางทีตัวเกษตรกรต้องพัฒนาตัวเองขึ้นกลายมาเป็นเจ้าของสินค้าแล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยคือสุดท้ายแล้วกลายเป็นผู้ประกอบการอันนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเศรษฐกิจ
ผมผมขอเพิ่มนิดนึงนะฮะ
ฮะ
คือเอ่อเราก็จะได้ยินว่าเอ้ยอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มเกษตรกร
อืม
แต่เบื้องหลังนี่นะผมผมต้อง จะจะบอกว่าต้องขอบคุณเจ้าที่ของรัฐนะ
ฮะ
เช่น กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเศรษฐกิจอุตสาหกรรมอยู่ในกระทรวงอุตสาหกรรมอันนี้โอ้โห เราตามไปดูเนี่ยเรื่องปฏิรูปประเทศเนี่ยนะ
อืม
ทุกจุดเขามีสิบเอ็ดเขต เขาไปส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ย สามารถพัฒนา สินค้าตัวเองแล้วก็เป็นเข้ามาตรฐานได้
ครับ
อันนี้อันนี้ ก็ถือว่าดีแล้วก็เรื่องของ กรมพัฒนาความมั่นคงมนุษย์ ที่มีส่งเสริม
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ของพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะครับแล้วของกระทรวงเกษตรของกระทรวงพาณิชย์ อันนี้เราจะไปเห็นความหลากหลาย ในวันนั้นเนี่ยเราจะคัดจากเนี่ยที่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือส่วนราชการ
อ๋อฮะ
ซึ่งบางทีก็ไม่ค่อยได้เปิดตัวเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาเราลงไปตามงานเราถึงรู้ว่าอ๋อ
อืม
เออเขาก็มีความสำคัญนะที่ช่วยเหลือ ให้มันพัฒนาขึ้นให้คำแนะนำให้อะไรให้มันเป็นมาตรฐานขึ้นผมคิดว่าถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ทำอย่าง
ฮะ
ดีๆนะฮะ
อืม
ผมคิดว่าต่อไป สินค้าของเราเนี่ยคำว่าอาหารโลกเนี่ยไม่ไกลละ
โอ้แต่ตอนนี้เราเราเราก็เป็นเราก็เป็นหนึ่งในคลังอาหารโลกเหมือนกันในหลายๆด้านนะฮะ
ไม่ไกลเกินเอื้อมนะฮะ นี่นะฮะนี่นะฮะต่อไปนี่เราอาจจะติดอันดับต้นๆเลยนะถ้าเราทำให้มีมาตรฐานมีคุณภาพมีสุขอนามัย
อืม ฮะ
นะครับมีการวิจัยที่รองรับได้อย.รองรับ
อืม
ผมว่าเราอยู่ คนไทยเราเก่งนะ
อืม
จะมีอะไรดีๆเยอะ
ฮะ
ครับผมว่าเรื่องนี้น่าจะช่วยกันส่งเสริมกัน
ครับ ฮะ